ไปแล้วอีกหนึ่งค่ะท่านผู้ชม ไปหาประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ
ไปอีกรอบค่ะ รอบที่สาม
ไปอีกรอบไปท่องเที่ยวอีกแล้วรอบสามท่านผู้ชม
ไม่รอบสามหรือรอบสี่คะเนี่ย
เออ มันไปบ่อยอีนี่
ลืมละ
โอเค take เลยลูก In the back where gonna put on this side? <laughs> You don't mind I take video nice YouTube channel?
ไป
Thank you. <laughs>
ไปอีกแล้วค่ะ
นี่ก็ไปแท็กซี่นะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็Uber South Africa นะคะ วันนี้น้องก็จะไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ ร้านใหม่อีกทีนะคะท่านผู้ชมก็ฝากกับเพื่อนๆนะคะ ก็ ไว้ใจได้ไว้ใจได้ท่านผู้ชมเอามาอีก some more love เอาไปอีกสิลูก โอเค Yeah, quite a lot. <laughs> ฟูไหมค่อยๆเฮ็ดเด้อค่อยๆเฮ็ดรถมันดำให้หัวมันตาใจดีอยู่อ่ะ
ของเยอะไหมล่ะ ทำให้ช่วยนะ
พี่ดำก็ช่วยดีนะคะท่านผู้ชมเขาก็น่ารักดี ก็รถเล็กๆนะคะ ก็ขับประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ไปเมืองปิโตเรียค่ะท่านผู้ชมไปปิโตเรียนะคะ อ่ะหมาก็ไปส่งด้วย <laughs> Bye bye ลุงทำไม มีมารยาทคนเฮาไปเสยมาเสยนะเร็วๆเขารอนะรถไป bye bye ก่อนนะคะทุกคน Love say bye bye ค่ะ Daddy ลุงก็ยุ่งอยู่นะคะท่านผู้ชม ด็อกซี่ bye bye พี่แนนก็ไปไปเขาท่าลูกไปขึ้นขึ้นขึ้นบกซ้ายบกขวาอยู่สินั่งหน้าสินั่งหลังก็นั่ง <laughs> Hit your hand.
No, there's a problem.
อ๋อ โอเค Be safe.
Like
Thank you ค่ะ Bye bye.
Bye.
Thanks so much. <laughs> เย้ใส่เข็มขัดด้วย seat belt ด้วยแล้วไปแล้ว